เพื่อนๆ พี่ทุกท่านครับผม นี่ผมมาปะหมู่เห็ดครับ นี่ครับ หมู่เห็ดครับ เห็ดโคนครับ เห็ดโคน บนครับ บนครับ บนแม่นหมดครับผม แม่นหมดครับ เห็ดโคนครับ นั่นนะครับ ปุ้นครับ ครับ มาเซาะเห็ดด้วยกันนะครับ เห็ดโคนครับ เห็ดโคนหมานๆ ครับ หมานๆ ด้วยกันครับผม ครับ งามๆ ครับ โชคดีครับ โชคดีปะเห็ดโคนครับ ครับ ดอกมอครับ หนึ่งดอกครับ ดอกตุ่มๆ ครับ เห็ดโคนครับ เห็ดโคน ครับ มอครับ หนึ่งสองดอกครับ เอากินนะครับนะ ตัดเอา ตัดเอาเลยครับ สองดอกงามๆ ครับ ครับ นี่ครับ เหมาะครับ เหมาะครับ มาเลยครับ หมานๆ ครับ หมานๆ เห็ดโคนครับ นี่ครับ หมานๆ เห็ดโคนครับ ดอกเหมาะครับ นี่ครับ นี่สองดอกครับ ครับ เหมาะครับ เหมาะ ดอกงามครับ โอ้ บนครับ บนครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม การหาเห็ดครับ ครับ เหมาะครับ นี่ดอกน้อยๆ กำลังบานนะ เอาอยู่ครับเนาะ นี่ดอกตุ่มๆ ครับ ดอกตุ่มๆ นี่ครับ โอ้ เหมาะครับ เหมาะครับ โชคดีครับ นี่ครับ นี่ครับ โชคดีครับ หาต่อครับ มีน้อยครับ ปลากลุ่มน้อยครับ เห็ดโคนกลุ่มน้อยครับ เหมาะครับ ดอกเหมาะครับ ดอกงามๆ ครับ นี่ครับ มากำเดียวครับ โชคดีนะครับผม นี่โคนครับ เซาะต่อครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมของ FC ทุกท่านครับผม คลิปนี้นะครับ วีก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับผม วีต้องจากลาไปก่อนนะครับผม แล้วก็ปะกันในคลิปหน้าครับ อย่าลืมครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้วีทำคลิปต่อๆ ไปครับผม อย่าลืมครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม เพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปครับผม คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ